เอาไอ้โซดาจะไปจริงๆเหรอลูก อันตราย ไม่ต้องไป เอากลับมา โอ้ ดูดิ ขี้ไฟเต็มเลยอะ เฮ้ย ไม่ทันแล้วไอ้โซดา เอาในรถมีเด็กด้วยอะ เอาเด็กกับพ่อหรือลุงอะ เอาไอ้โซดา เอาอย่างนั้นก็ช่วยให้ได้นะลูก วิ่งเร็ว ไปบอกพี่เขาหน้ารถเลย วิ่งเร็วๆ เจ้าของไอ้โซดาเร็วๆ ไปช่วยน้องหน่อยเร็ว บอกพี่เขาหยุดก่อน พี่หยุดก่อน ไฟไหม้รถแล้วข้างหลังนะ ไม่ทันแน่เลยอะ โซดาเร็วๆ เออ ได้ไหมลูก หยุดก่อนพี่ โอ้ยังจะไปต่ออีก ไฟไหม้ข้างหลังแล้ว โซดาเร็วๆลูก เออ ลงมาดูก่อนพี่ ไฟไหม้แล้ว เออ เออ เห็นไหมลุง เอาไอ้โซดาไปไหนอะ เอานู่น ปีนขึ้นไปช่วยไอ้ตัวเล็กแล้วนะ ได้ไหมโซดาเร็วๆลูก ไหม้แรงแล้ว อุ้ยไม่ทันแน่เลยอะ เอาเร็วๆ ปลดดิ ปลดได้ไหม นั่นแหละใกล้จะได้แล้วลูก ปลดเลย เออ ได้แล้วโอ้ยลุง เอาน้องออกไปลูก เอาโซดาลงมานี่ลูก ไม่ทันแล้วไหม้แรงแล้วลูก ลงมาโซดา เอาแล้วร่วงลงไปอะไรอยู่ตรงนั้นนะ เอาลุง ช่วยไอ้โซดาหน่อย เออไอ้โซดาไม่ทันแล้ว เอาลุงไปแล้ว โอ้ไหม้แรงแล้วอะ เอาเจ้าของไอ้โซดาวิ่งเร็ว ไอ้โซดาไม่ไหวแล้ว โอ้เสร็จแน่ไอ้โซดา โอ้ดูดิ ไอ้โซดาไม่ทันแน่ เร็วๆดิตัวเล็กช่วยโซดาหน่อย วิ่งเร็ว โอ้ยโอ้ระเบิดเลยอะไอ้โซดา ไอ้โซดา เรียบร้อย ดูดิ โอ้เห็นแล้วก็อดสงสารมันไม่ได้ดูดิ เจ้าของคงจะรักมันมากนะ มันผูกพันกับเจ้าของมันนะ เสียใจด้วยนะไอ้ตัวเล็ก ไอ้โซดากลับคืนมาไม่ได้แล้ว เสียใจด้วยนะไอ้ตัวเล็ก